คุณเคยสงสัยบ้างไหมว่าทำไมหลายๆคนรอบตัวเรา หรือแม้กระทั่งตัวเราเอง ถึงยังติดอยู่ในสถานะทางการเงินที่ไม่ค่อยดี เพราะไม่ว่าเราจะได้รับการขึ้นเงินเดือน หรือมีรายได้มากขึ้น แต่เราก็ยังไม่เข้าใกล้กับสิ่งที่เรียกว่าความร่ำรวยสักที ที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือเหล่าบรรดามหาเศรษฐีที่ร่ำรวยมาจากการถูกลอตเตอรี่ เพราะไม่ว่าพวกเขาจะถูกรางวัลมากแค่ไหน หลายคนนะครับก็มักจะกลับมามีสถานะทางการเงินเท่าเดิม ผมจะบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องของสิ่งลี้ลับ หรือว่าคำสาปแต่อย่างใดนะครับ เพราะเรื่องนี้เนี่ยได้ถูกอธิบายไว้ในหนังสือพ่อรวยสอนลูกของโรเบิร์ตคิโยสกิ โรเบิร์ตนะครับบอกว่าสิ่งที่ทำให้หลายๆคนยังไม่รวย นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเขาขาดสิ่งที่เรียกว่าความฉลาดทางการเงิน ซึ่งในคลิปนี้ผมขอเรียกมันว่า Money Mindset หรือแนวคิดทางการเงินที่ถูกต้อง ดังนั้นถ้าคุณอยากที่จะร่ำรวย สี่แนวคิดนี้เป็นสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องเรียนรู้ จะขาดข้อใดข้อหนึ่งไปไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละข้อ และผมอยากจะขอให้ทุกคนจดจำแต่ละแนวคิดไว้ให้ดีนะครับ เพราะมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ตลอดกาล ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง คนรวยไม่ทำงานเพื่อเงิน คุณคิดว่าตอนนี้คุณกำลังทำงานให้ตัวเองรวย หรือว่ากำลังทำงานให้คนอื่นรวยกันแน่ ทำไมหลายคนถึงรู้สึกหดหู่ ท้อแท้ หรือสิ้นหวังทุกครั้งที่วันจันทร์มาถึง แต่กลับร่าเริงสดใสเมื่อถึงวันศุกร์ คำตอบก็คือพวกเขาไม่ได้รักงานที่เขาทำยังไงล่ะครับ แต่สิ่งที่ทำให้คนเหล่านี้ยังกอดงานของตัวเองอยู่ ก็เป็นเพราะว่าความกลัวนั่นเอง พวกเขากลัวว่าจะไม่มีงานทำ กลัวว่าจะไม่มีปัญญาหางานใหม่ กลัวว่าจะไม่มีตังค์ไว้จ่ายหนี้ กลัวว่าคนรอบข้างจะไม่เห็นด้วย ดังนั้นเขาจึงต้องก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไป แต่คุณเคยถามตัวเองบ้างไหมว่าการทำแบบนี้ สามารถแก้ปัญหาความกลัวได้จริงหรือเปล่า เพราะต่อให้คุณไม่ได้ลาออก ผมจะบอกว่าคุณก็มีความกลัวอยู่ดี เช่น กลัวโดนไล่ออก กลัวโดนหัวหน้าด่า กลัวไม่ได้ขึ้นเงินเดือน เห็นหรือยังครับ ยังไงคุณก็มีความกลัวอยู่ดี ดังนั้นจงถามตัวเองว่าจริงๆสิ่งที่คุณต้องการคืออะไรกันแน่ ถ้าคุณอยากที่จะทำงานรับเงินเดือนไปจนตาย แล้วเอาเงินที่คุณเก็บมาทั้งชีวิตไปใช้ตอนแก่ ผมก็ขอแนะนำให้คุณปิดคลิปนี้ และไปดูคลิปวางแผนเกษียณดีกว่า แต่ถ้าคุณต้องการมีอิสรภาพที่จะทำอะไรก็ได้ ซื้ออะไรก็ได้ หรือใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ ก็จงดูต่อไป เพราะคุณจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เรื่องการใช้เงินทำงานให้ หลายคนอาจจะแย้งมาว่าการที่จะให้เงินทำงานให้ มันก็ต้องมีเงินก่อนไม่ใช่หรือไง แล้วถ้าไม่ทำงานก็ไม่มีเงินนะสิ ถูกครับ สิ่งที่คุณต้องทำคือการมีเงินก่อน แต่นั่นเป็นเพียงสถานการณ์สั้นๆเท่านั้น เพราะเมื่อใดที่คุณสามารถปล่อยให้เงินทำงานแทน จนเงินของคุณสามารถให้ผลตอบแทนเท่ารายจ่ายของคุณได้ คุณจะไม่ต้องทำงานอีกเลย หรือจะทำต่อไปก็ได้ ไม่มีใครว่า และพอถึงวันนั้น หมายความว่าคุณจะมีอิสระที่จะทำอะไรก็ได้ ถ้าคุณต้องการซื้อของหรูหรา หรืออยากที่จะยกระดับชีวิตของตัวเอง คุณก็แค่ทำให้เงินของคุณทำงานแทนคุณให้ได้มากขึ้นแค่นั้นเอง ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ ทีนี้มาสู่คำถามที่ว่าเราจะให้เงินของเราทำงานแทนเราได้ยังไง ตามผมมาเลยครับ เพราะเราจะไปเรียนรู้กันในข้อที่สอง ข้อที่สอง คนรวยซื้อทรัพย์สิน ถ้าจะให้ผมอธิบายคำว่าทรัพย์สินให้ชัดเจนที่สุด ก็คงต้องพูดว่าทรัพย์สินคือสิ่งที่ทำให้เงินเข้ากระเป๋า ส่วนหนี้สินคือสิ่งที่ทำให้เงินออกจากกระเป๋า ไม่ว่าจะเป็นหุ้น ที่ดินปล่อยเช่า อสังหา ทองคำ ลิขสิทธิ์ หรือธุรกิจที่คุณเป็นเจ้าของ แต่ถ้าคุณยังไม่เก็ต ก็ให้คิดแบบนี้ครับ สิ่งใดที่คุณจ่ายเงินซื้อ แล้วราคาของมันมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น สิ่งสิ่งนั้นคือทรัพย์สิน และสิ่งที่คุณต้องทำคือการนำเงินของคุณวางไว้ในทรัพย์สินที่ดี เงินนั้นก็จะทำงานให้กับคุณเป็นกอบเป็นกำ ง่ายใช่ไหมครับ หลายคนอาจจะถามว่าถ้ามันง่ายขนาดนั้น ทำไมหลายคนถึงยังไม่รวย มีปัจจัยหลักๆอยู่สองประการนะครับ อย่างแรกเลยคือความกลัว ไม่ว่าจะเป็นการกลัวขาดทุน กลัวโดนหลอก อย่างที่สองเนี่ยคือความโลภ เช่น มีสิ่งที่อยากได้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรถ มือถือ กระเป๋าแบรนด์เนม สองสิ่งนี้แหละที่ทำให้หลายคนยังติดอยู่ในสิ่งที่โรเบิร์ตเรียกว่าสนามแข่งหนู นั่นก็คือการตื่นขึ้นมาด้วยหัวใจที่ห่อเหี่ยว รีบแต่งตัวไปทำงาน รอเวลาเลิกงาน วนซ้ำอยู่แบบนี้ เป็นเดือน เป็นปี แต่ถ้าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน คือการมีอิสรภาพทางการเงิน และอยากที่จะออกจากสนามแข่งหนูนี้ ก็จงศึกษาวิธีลงทุนในทรัพย์สินต่างๆ เพราะทักษะการลงทุนเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการใช้เงินทำงาน และพอคุณมีทักษะเรื่องการลงทุน สิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ต่อไป และเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ จะอยู่ในข้อที่สามครับ ข้อที่สาม สิ่งที่จะทำให้คุณรวย ไม่ใช่ทฤษฎี แต่เป็นการลงมือทำ ผมจะบอกว่าต่อให้คุณอ่านหนังสือทุกเล่มบนโลกใบนี้ แต่คุณไม่เอาความรู้นั้นไปใช้จริง มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกครับ การเรียนรู้ทฤษฎีเป็นขั้นตอนแรก แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องลงมือทำจริงๆ และการที่คุณจะลงมือทำอะไรสักอย่าง คุณจะต้องเจอกับสิ่งที่เรียกว่าปัญหา และความล้มเหลว นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายๆคนไม่กล้าที่จะลงมือทำ พวกเขาก็เลยเก็บความรู้ที่มีค่าไว้ในกล่องตลอดไป นี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมเรื่องที่มันเรียบง่าย แต่หลายคนกลับทำไม่ได้ หรือว่าไม่ยอมทำ ก็เพราะว่าพวกเขามีความกลัว และความกลัวนี่แหละ ที่จะหยุดคุณจากการทำสิ่งต่างๆ ดังนั้นคำแนะนำของผมก็คือ คุณจะต้องกล้าเสี่ยง และไม่กลัวที่จะล้มเหลว เพราะว่ามันคือบททดสอบของชีวิต แต่ผมก็ไม่ได้แนะนำให้คุณหลับหูหลับตา แล้วเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณมีทุ่มลงไปซื้อทรัพย์สิน แต่ให้คุณลดความเสี่ยง โดยการศึกษาสิ่งที่คุณจะซื้อก่อน จากนั้นพอคุณมีความรู้ประมาณหนึ่งแล้ว ก็ลงสนามได้เลยครับ ทีนี้ข้อสุดท้ายเราจะมาคุยกันว่าเราจะสามารถเอาชนะความกลัวได้ยังไง มาต่อกันข้อที่สี่เลยครับ ข้อที่สี่ เอาชนะความกลัว โรเบิร์ตนะครับเคยบอกว่าคนรวยทุกคนที่ผมรู้จักเคยเสียเงินมาแล้วทั้งนั้น แต่คนจนเขาไม่ยอมเสียเงินแม้แต่เซนเดียว สรุปง่ายๆก็คือ ไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจนล้วนมีความกลัวด้วยกันทั้งสิ้น แต่ความแตกต่างคือวิธีจัดการกับความกลัวต่างหาก คุณสามารถรับมือกับความล้มเหลวได้แค่ไหน ถ้าหากว่าเงินที่คุณเก็บมาทั้งชีวิตต้องสูญสลายไป คุณจะทำยังไง นี่เป็นคำถามสำคัญที่คุณจะต้องถามตัวเอง โรเบิร์ตแนะนำว่า ถ้าตอนนี้คุณยังอายุไม่ถึง สามสิบห้า คุณยังมีเวลาอีกมากที่จะลองผิดลองถูก ดังนั้นจงเริ่มต้นตั้งแต่อายุยังน้อย และยอมรับความเจ็บปวดให้ได้ เพราะทุกคนล้วนอยากขึ้นสวรรค์ แต่ไม่มีใครหรอกครับที่อยากตาย สุดท้ายนี้ผมจะฝากวลีของโรเบิร์ตเอาไว้ ความล้มเหลวเป็นแรงบันดาลใจของผู้ชนะ และคอยกัดกินพวกขี้แพ้ สวัสดีครับ